หืม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เครือเขาหลวงไกลลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศและตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสสองแก้งมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางยามเดือนสี่มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวปายาแถและปายาแม่นฟ้าฟ้ามือนี้แม่นมือสง่าหมอทว่ามือแข็งมือนี้แม่นมือสัน มือนี้แม่นวันนี้คอยเป็นสุขันเกี่ยวคู่คือกลางเมือง บุญเฮืองงามยิ่งขวัญทองน้อยและห้าเฮิมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากด้านเจรจาคอยมาสามือนี้วันนี้ มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเท่าเอิญจ้อยจอย ขวัญเจ้าให้เจ้ามา มาเยอะขวัญเอ้ ย กินข้าวผีให้เจ้าหายมาผีให้เจ้าค่ายเจ้าขึ้นมาหลายทองเป้าให้เจ้ามาสืบสร้างดอกมันดาให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้าตาตัวเท่าเทียราคาขอข้าเธอสยสิทธิภวันตุเตสาธุ
เขาเลย จำเขาอะไร อ่า ผูกข้าวอ่ะ
ดูแลแทนน้องออได้น้องออมันเสียหาย
เอาใช่ ดูแลญาติดูแลญาติ
มนุษย์พอดีคืออะไรยังไม่ได้ถ่าย
แดดหันมา
เอาเข้านี่ใส่ถุงให้
บัวานไปไหนวะ
อืม
อืมเขาบ่
มันบ่หวานแล้วเบื่อเฮาจังซอบฮู้จัง
มันหวานน้ำข้าวต้มมันอ่อนน้ำ
นั่นนั่นนั่น
อืม
มะพร้าวอ่อนอะไร
อืมอืมอืม
อืม
มันแซ่บตรงที่มันบ่หวานนี่ล่ะเธอฮู้จักบ่
เฮ้ยเฮ้ยแต่ก็มันสิหวานเจี๊ยบเนาะ
หวานนะไม่โอคนเราวัยเราเราต้องกินไม่หวาน
ทางนั้นยังบ่ได้เอิ้นบ่เฮ้ยเมื่อกี้นี้เด้อสาธุบ่เอิ้น
มองคือกัน
บ่
ต้องกินข้าวอยู่เดี๋ยว
อืม ต้องกินข้าว
ก็จะไปไปกันแล้ว
มา
อยู่
นี่เลยค่ะ
อย่าลืมเอาไอ้นะไปคืนไอ้น้อยเด้อ
มาแล้วเรา เออเอออีโดนอืม
เต้นน่ะนะคะ
อันไหน
เต้นกันนะแต่ไอ้น้อยมันเอาไปให้ตอนก้องห้วยไร่ฮะ
ขึ้นไปนั่นแหละขึ้นไปกล้องห้วยไร่นะปีหน้าถ้านั่นก็ไปเลยเฮ้ยค่ะ